อย่างนี้แล้วกันโอเค เปิด Hobby ก่อนนะครับ เปิด Hobby ก่อนเนาะ เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย Hobby นี่เดี๋ยวนะ สิบสอง แพ็ค แพ็คละแปดครับ เก้าสิบหกใบ Delight มีสิบใบ เป็นร้อยหกใบนะ เบรกนี้นะครับ นะครับ มา เริ่มกันเลยนะ Topps Chrome นะ Hobby ครับ Magic มีแช็กกับทีแม็กเออ ตัวดีๆเยอะนะ เอาจริง Topps Chrome นะครับ แต่รุ่นนี้จะยังไม่มีโลโก้เหมือนเดิมนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าจะมารุ่นไหนนะน่าจะสิ้นปีครับ ช่วงสิ้นปีนะ โอเคมา อันนี้ Silver นะ Refractor นั่นเองนะครับ แต่รอบนี้นี่โลโก้ทีมเห็นชัดนะไม่ชื่อทีมนะเนี่ยมีวอกกี้อย่างเงี้ยแกรี่เทรนต์จูเนียร์ เดวิดมอร์ Silver Bucks ครับเป็นคริสเมโดตันนะคริสเมโดตัน Hyper ไมอามี่เป็นไฮมี่ฮาร์เควสเออไมอามี่ออกเซนคาเรลสแวร์ได้นะครับ อ่า มาอยู่ในนี้แหละ เออ มาอยู่ในนี้แหละ Insert เป็นเดมิดลิลาดครับ Instinct เคอรี่ แล้วก็จาเลสวอลเกอร์ครับ น่าจะใช่นะ เห็นกลับด้านมาคราวที่แล้วก็กลับด้านแบบนี้นี่นี่ น่าเจอเซนเดี๋ยวเซนเก็บไว้เปิดท้ายนะครับ เซนเก็บไว้เปิดตอนท้ายนะ ให้แล้วกี่ run นะ ประมาณสี่ป่ะเออสี่ห้า run ได้นะครับ แบรดลีย์บิล แซกราวิน อุ้ย ปิดผิดใบเดี๋ยวนะ ฮึบ อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ เกือบเห็นยังดูไม่ออกนะ Sixers เป็น เอ็ม บี เอ็ม บี สีม่วงนี่ไม่ run นะครับ รุ่นนี้เลข run จะอยู่ด้านหน้านะ เลข run จะอยู่ด้านหน้านะครับ Test Drive บุ๊กเกอร์ไอเซียสจวตแล้วก็ลาเมโลบอล เฮ้ยอันนี้น่าจะ run แล้ว อันนี้น่าจะ run แล้ว มาไฮมี่ฮาเฟส เทรเมอร์ฟี่ การติดติดกันนิดนึง อาเลนไอเวอร์สัน Silver ก่อนนะครับ เป็นจาเลนกรีนเนี่ยฮิวสตันร็อกเก็ต อันนี้น่าจะ run แล้ว ดีทรอยต์หรอ เป็นเคสคันนิงแฮมนะครับ นี่มาแล้วห้าทับหกสิบห้าเนาะ ห้าทับหกสิบห้านะครับ เป็นเคสคันนิงแฮมนะ run ใบแรก run ใบแรก นี่รุ่นนี้ run จะอยู่ด้านหน้านะ ข้างหลังก็จะ โล่งๆแบบนี้นะครับ จะไม่มีอะไรเนาะ เป็น stat เออ นี่เคสคันนิงแฮม ไอเซียคอริเออร์เออแจ๊สก็เซ็นสองตัวเลยนะคอริเออร์แล้วก็ฟิลิปพาวสกี้นะครับ มาอยู่นี่หมดเลย เออมาอยู่ที่ Topps Chrome นั่นเอง นะครับ Inner แรกผ่านไปพาบูมยังไม่ออกนะต้องมาดู inner หลังนะครับ ต้องมาดู inner หลัง inner แรกได้ Galactic ครับ inner แรกได้ Galactic ไปเนาะ อ่ะแม็กซี่เอ้ยฟ้าฟ้านี่เหมือนจะ run นะ ฟ้าฟ้านี่เหมือนจะ run นะครับ ฮาริสันอินแกรมควิกลี่ Silver เป็นอารอนโซมอร์นิ่งครับ เห็นนะ อันนี้ฟ้านี่ พีลีแกนเป็นอีฟมิสซี่นะ rookie นะครับสามสิบเอ็ดนะทับร้อยห้าสิบสามสิบเอ็ดทับร้อยห้าสิบอีฟมิสซี่นะครับเป็น rookie เนาะพีลีแกนนะได้ไปนะครับเดสตินีอ่ะดีลอนโจน นี่ริซาเช่นะบิลาวรอนนี่เจมส์ตัวนี้เซ็นได้นะรอนนี่รุ่นนี้เซ็นได้นะครับ Lebron Silver ครับปุ๊บอ้าว แล้วใบนี้ไม่กลับด้านนะลิฟฮามิงตันน่ะดีทรอยต์พิสตันครับดีทรอยต์พิสตันเดี๋ยวนะแล้วใบนี้ไม่กลับมา นี่นะ Topps Chrome autograph ครับเซ็นแรก หรือเป็น run ต่ำใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ที่กลับด้านเมื่อกี้ลิฟฮามิงตันนะ อ่า ชื่อเหมือน เอฟ วัน เลยมาแบบงงๆอ่ะเปิดเอาเจอเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือผมจำผิด เออ หรือที่กลับด้านมันไม่ใช่เซ็นนะ เหมือนมันจะเป็นใบดีปะเดี๋ยวเรากลับไปดูละเดี๋ยวเรากลับไปดูละที่คว่ำไว้นะดีทรอยต์พิสตันมาแบบตกใจนะ ซี เจ แมคคอลัมเป็นไอเซียคอริเออร์นะครับ purple นะ purple นะ แต่ไม่ได้ run นะครับ Instinct เททัมมาแบบรวดเร็ว เออ มาแบบรวดเร็วปึ๊บอันนี้เซ็นปะเนี่ย เห็นนะสีขาว แถบขาวขาว ไม่ใช่เซ็นนะ เน็กอุ้ยคาเลลสแวร์ผม negative parallel เออ นี่คือ negative parallel อ๋อ Miami Heat negative parallel นะ เออ negative parallel ครับ อุ้ยใช้ได้ ของดี ไม่ run แต่ยากใช้ได้เลย negative parallel โอ้โหคาเลลสแวร์ Miami Heat
<laughs> Yeah, boy.
อ่าแปลว่าไอ้ที่กลับมา น่าจะใบโหดจำสลับนะที่กลับมาใบโหด แต่ถ้าเซนก็อาจจะมาเลย เฮ้ยชมชมพูก็เหมือนจะไม่ run มาแจ็คลูเกนดอร์ดิลอนโซม Silver โอ้โหโดมินิกวิลกินส์ครับ ชมพูเดนเวอร์เป็นจามาเมอเร่อ๋อเขาจะได้เซ็นเหมือนเป็นแบบใบเรโทรนะของจามาเมอเร่ไปจำได้แล้วจำได้แล้ว เออ โคดี้วิลเลียมเนี่ยผมพยายามอ่านข้างหลังอยู่ ยังยังโยเควกเหรอ <laughs> ลืม เออ ลืมไปนี้ไป Triple J แล้วก็เบเนดิกมาตูริน เหลืออีกสองแถว อ่าในสนใจไปต่อนะ เดก้าเหลือเก้า spot เท่านั้นนะ random team นะครับ เออ random team เหลือเก้า spot เท่านั้นนะ มาลุยได้สองกล่องนะฮะนี่นะ run แล้ว run แล้ว run แล้วก็ว่ายเดี๋ยวมาเป็นเซนอีกปะเนี่ย ตกใจนะเรย์ทอมสันอย่างนี้หยุดไม่อยู่เนี่ยเมจิกจอห์นสันครับ refractor วิอินเดียนาเมเดดิกมาตูริน อ๋อ นี่เลข หาเลขไม่เจอสองร้อยสี่สิบทับสองเก้าเก้าหูเลขเยอะ <laughs> เลขเยอะนิดนึงสองร้อยสี่สิบครับทับสองร้อยเก้าสิบเก้านะ นี่เมเดดิกมาตูริน นะจะรอดหรือเปล่า final นี้ เอ่อ final นี้จะรอดหรือเปล่า ต้องช่วยทีมหน่อยนะ เมเนดิกมาตูรินนะครับ อินสติงมิเชล เจเลนเวลส์ เอริกกอร์ดอนเฮ้หมดแล้ว คราวที่แล้วได้ เอส เอส พี Curry ไปใช่ไหมกล่อง Personal นะ เอส เอส พี Curry ไป มาดูกล่องนี้ว่าจะให้อะไรโหดๆเรานะครับโทปิกเออโทปิกก็เซ็นได้นะครับรุ่นนี้นะเชดอนชาร์ปซิเวอร์ซิกเซอร์เป็นจัสตินเอ็ดเวิร์ดโหตัวนี้แทบไม่เคยเห็นเลยของพานินี่นะ เออของพานินี่ไม่คุ้นตัวนี้เลยจัสตินเอ็ดเวิร์ด hyper โอเคซีครับผม อ่ารูดอสรูดอสเลบอนเจมส์นะครับผม Test Drive เนาะคริสเตนนิวตันเนี่ยครับโหตัวนี้ก็เห็นน้อยนะเอดีอีกหนึ่งซอง ยังไม่หมดนะ เหลืออีกแถวนึงครับ แถวนึงประมาณสี่ห้าซองได้เออแถวนึงประมาณสี่ห้าซองได้นะดีลอนโจนส์อ่าเนี่ยกลับด้านอีกแล้ว เออกลับด้านมาอีกแล้วออเพียสถึงยังอ๋อยังไม่ถึงไทเลคอเล็กซ์แปลว่ากลับด้านก็เป็นใบดีอยู่ดีนะ อาจจะไม่ใช่เซนแต่โหด ใครแล้วเคอรี่ก็กลับด้านแบบนี้เลย เอส เอส พี อ่ะ นี่ อุ๊ย สี parallel นะ เฮ้ย แต่สีนี้เหมือน run สูงเลย ไอ้ที่ใบวิบวิบพาวซ่าเนี่ย run สูงสูง เออดีลันโฮม silver ผมน่ะ Instinct นะจาเลนกรีนจมาลเมเร่โอเค อ่าม่วงนี้ run นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ม่วง ม่วงนี้เหมือนจะไม่ run โทนี่ปาร์เกอร์ แบรนดอนมิลเลอร์ เจคลาลาเวีย Silver เป็นจอห์นนี่เฟอร์ฟี่นะ เออ ตัวนี้ล่าสุด เหมือนเห็นใส่มาในย้อนหลังเต็มเลยนะ Select นะ Houston Rockets ครับผมอัลฟาเลนเซนกุนนี่ร้อยสามสามทับสองเจ็ดห้านะร้อยสามสามทับสองเจ็ดห้าครับอัลฟาเลนเซนกุน Rocket นะเออ Houston Rockets Destiny อิมิซี่เดริกโจนส์จูเนียร์แล้วก็แอนแมนดิชอนเต้เมเร่เซนกุนแต่ดูแล้วน่าจะยากครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ นี่ไง Skylight แอนตอนวัตสันนะ auto เนี่ยครับมาบอสตันเซลติก เห็นไหมมันมาแบบ ไม่ทันตั้งตัว ตอนแรกนึกว่าจะเป็นใบเหมือนอย่างงูโหนเซตใหม่นะ Skylight นะครับผมแอนตอนวัตสันนะ ยังไม่จบเหลืออีกกองเหลืออีกกอง เออ ยังมี Delight อีกกล่องครับวินส์คาร์เตอร์โตรอนโตเหมือนกันนะ แต่โหตัวนี้ไม่ได้ run นะครับ เป็น pink parallel นะ pink จะไม่ run เนาะแล้วก็เป็น Lock It Up เหรอโจเอลเอมบีด ร็อบดิลลิงแฮม จาบารีวอลเกอร์นะฮอบบี้นะคริสลิวิงสตันนี่ไปไลฟ์ลีคาริสโรเวิร์ดเดี๋ยวนะโอเคไม่มี Silver ผมแอนตอนวัตสันมาอีกแล้วนะ สีม่วงเป็นไทเลอร์เฮนริกโก rookie ปีแล้วนะครับ สีม่วงไม่ได้ run นะ ถ้าม่วงเนี้ยไม่ได้ run อุ้ย เอส เอส พี
Huh?
อุ้ย เอส เอส พี อุ้ย เดี๋ยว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 โอ้ไม่ได้ expect ไว้ Sixers ครับเฮ้ย Sixers
Nice.
เอส เอส พี โอ้โหยากยากไปนี้ยากเลยใช้ได้เลยครับ อุ้ย โอ้กล่องเดียวก็ออกได้ เฮ้ย โอ้โหใบนี้สวยจัด ใบนี้สวยจัด โจเอลเอ็มบีครับ โอ้โห โอ้ สวยจัดเลย Sixers นะ ยินดีด้วยนะครับผม
Oh my God!
ว้าว
Wow!
ตกใจเลยไม่คิดว่าจะมาครับ มันออกแค่ โอ้ เอส เอส พี นะ เคสหนึ่งจะมีสักใบหนึ่งถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู rate ให้ Topps เขาจะมี rate บอกนะว่า ใบเนี้ยต่อต่อกี่แพ็คอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวไปดูให้นะสักครู่นะครับโอ้สวยจัดโจเอลเอ็มบีครับผมเอ็ดนี่อ๋อเหลืออีกใบหนึ่งปิดอยู่ นี่มีใบนี้อยู่ครับ ยังไม่ได้เปิดนะ และอันนี้อะไรเนี่ย ดูเลข run ก่อนไหมวิหัวอยู่ด้านนี้ แอบดูเลข run ก่อนมา โอ้เยอะอยู่นะเนี่ยสามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ ดีทรอยต์อีกแล้วครับผมเป็นลาชีตวอลเลสนะ สองแปดสี่นะสองหกนี่สองหกสี่ครับเห็นนะ สองหกสี่ทับสามห้าศูนย์ครับลาชีตวอลเลส อ่าจบ Hobby ไป ยังไม่จบนะครับเหลือ นี่ Delight Breaker Delight หนึ่งกล่องนะอันนี้กล่องนี้ผมยังไม่เคยเปิดเลย มันจะมีหนึ่งซองเลยครับสิบใบเท่านั้นสองเซนไม่มี base นะจะเริ่มที่ silver ครับเหมือน choice เลย run น่าจะสองสามใบนะ นะเดี๋ยว อ๋อตรงนี้ได้เลย อ่านี่นะครับ หนึ่งซองเท่านั้น หนึ่งซองเท่านั้น หนึ่งซองเท่านั้นนะ ไป เห็นสีสีมาแต่ไกลแต่ผมมีดวงกับ Topps เหมือนกันนะเนี่ยใครแล้วก็ได้ อุ้ยอุ้ยทองทองนะเนี่ยแต่ทอง Topps มันชอบห้าสิบอ่ะ ดูดิ ผมเคยได้เวมบี้ลายเซ็นทับยี่สิบห้าไป ตอนไฟเนสใช่ไหมเออต้องมาดูนะกล่องแบบน้อยๆอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยมาจอชกิดี้แต่ไม่ได้ออก Hobby นะตอนนั้นออกไฟเนสรู้สึกจะเป็น Delight เหมือนกันนะเออออก Delight นะอีมิซี่ครับ นี่ขั้นต่ำจะเป็น silver นะเดมาดีโรเซน นะเดี๋ยวนะ น่าจะเซ็นก่อนแต่มีทองทองอยู่อะ ให้เหมือนผมเห็นหลายใบเลย ไปลุ้นกันเลยดีกว่านะครั้งแรกเหมือนกันครับไป อันนี้อ่ะอุ๊ย เซ็นเลยปะ แต่สีแบบ อะไรอ่ะ เหมือนแบบความร้อน ความร้อน เฮ้ยเกิน เกินอันนี้ใบหน้ากล่องนะอเล็กซานเดอร์ซาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิน อุ้ยเดี๋ยวนะเวอร์ไปไหม สองกล่องเนี่ย
Oh my god!
สองกล่องเวอร์ไปไหม Let's go ครับผม ไอตัวนี้ก็ใช้ได้นะอันนี้ก็ rate ใช้ได้เลย Let's go อเล็กซานเดอร์ซาครับ เฮ้ยใบนี้ rate ใช้ได้เลยเหมือนกัน ต้องไปดูเลย โอ้ ยังโหดสองกล่อง <laughs> เออ แล้วยังเวอร์แล้วได้ปลาด้วยครับเออได้อเล็กซานเดอร์ซาเนี่ยให้ดูใบอีกที โอ้โห let's go เนี่ย rate เท่ากันเลยเมื่อกี้ หกสิบห้ากล่อง Delight สามสิบเก้ากล่อง Hobby ไป ปึ๊บ อ่ะ โอเคแล้วปิดแล้วเนี่ยไม่ถึงเซนเลยเห็นทองทองอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย ไป ต่อกันเลยนะครับ วอชิงตัน ซาอีกปะเนี่ย อเล็กซานเดอร์ซาสามสิบสี่ทับห้าสิบโอ้โห เอาไปอีกใบ ทับห้าสิบจริงด้วยนะ นี่ Gold Refractor นะของ Topps จะทับห้าสิบนะครับ
Hey, that's pretty good.
วิสาด โอ้โห จบแล้วสอง นอนแล้วนอนอีกนะครับ ถึงก็ต้องตื่นมาดูอีกรอบ โอ้โห พอแล้วพี่ โอ้ลูกทีมนี่กรีดร้องนะ โอ้โห แล้วได้โกอีกใบอะ Gold Topps ทับห้าสิบนะอเล็กซานเดอร์ซาครับเมื่อกี้โหมาต่อกันอะคือผมแบบใช่แน่เลย แล้วเนี่ยทองอะไรถึงบอกไงเพียบเลย นี่ยังไม่ถึงเซนเลยนะ โอ้โห เอาสิ สุดยอดเออโอ้โห ออกแบบ ออกแบบถามจริง นี่ magnet ผมเหลือใบเดียวนะ พอหรือเปล่าเนี่ย เปิดกล่องเนี้ย โอ้เอาไปกันต่อครับ ยังไม่จบ มินิโซตาอ้าวแหวกนะ เป็นดอนเต้ดิวิเชนโซอ่านี่ร้อยยี่สิบเก้านะ วงร้อยยี่สิบเก้านี้เบาๆนี้เบาๆ ต่อไปทองอีกปะ เนี่ยมันเหลือทองอีกสองใบนะครับ เหลือทองอีกสองใบ ทองสามใบ เอส เอส พี หนึ่งกล่องนี้คืออย่างเวอร์ ผมไม่รู้ว่ามันจะถึงเซนหรือยังนะ นิวยอร์ก อ่านี่แหวกนะ นิวยอร์ก นิวยอร์ก มิคาบริเจตนะครับทับห้าสิบเหมือนกันนะใบนี้ยี่สิบเก้าทับห้าสิบครับ มิคาบริเจต เฮ้ย เอาจริงดีไลท์นี่ใช้ได้นะ อันนี้น่าจะเซ็นแล้วผมว่า น่าจะเซ็นแล้วก็จะเหลือสามใบอ่ะ สีม่วงนะ อุ้ยอันนี้เซ็นชัวร์เนี่ย มีแถบแถบอะไรอยู่นะ ไม่ใช่รุ่นธรรมดานะครับ เซ็นชัวร์ปะ next stop เป็นดีลอนโฮมครับผมเดนเวอร์นักเก็ต ลายเซ็นเป็นเดนเวอร์นักเก็ตตอนข้างหลังเซ็นสีทองแล้วใช่ไหมเนี่ย เออ ไปข้างหลังเซ็นสีทองแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ สีม่วงผมขอดูก่อน run ปะ เออ นี่ไม่ชัวร์นะครับ สีม่วง สีม่วง อ๋อ ไม่ได้ run นี่ สีม่วงไม่ได้ run นะดีลอนโฮม อ่าดีลอนโฮมเดนเวอร์นักเก็ตครับ สวยเนาะใบต่อไปเหมือนจะลายเดียวกันเลย next stop เหมือนกันผมเห็นแถบข้างๆอ่ะ แต่ว่าเป็นสีทองครับ แต่เป็นสีทองนะใบต่อไปเนี่ย เนี่ย แต่เป็นสีทอง next stop นะ เซ็นสีทองนะ อาร์ ซี อยู่ขวา ลึก เฮ้ย ลุก อาร์ ซี แซกเอ็ดดี้อ๋อ สิบยี่สิบสองครับยี่สิบสองทับห้าสิบนะเมมฟิสกริซลี่ เมมฟิสกริซลี่นะยี่สิบสองทับห้าสิบ ไปไปมันเวอร์อยู่นะ แต่ละใบที่ออกมาครับ แซกเอ็ดดี้ ยี่สิบสองทับห้าสิบยินดีด้วยนะครับผม next stop auto นะ เหลืออีกหนึ่งใบ อะไรอีก โคดี้วิลเลียมอ๋อนี่เป็น insert ปะอ่า insert นี้ไม่ได้ run นะครับผมเดี๋ยวนะขอไปดูเลย อันนี้น่าจะผมว่าน่าจะเป็น insert ทั่วไปปะครบถ้วน โอ้โหใช้ได้นะนะมาขอ recap ก่อนเออเจ็ดแปดห้าศูนย์เท่านั้นนะครับอ่ะเริ่มกันเลยนี่สองกล่องนะ อ่ามีคาบริเจตเนี่ยทับห้าสิบนะครับผมเมื่อกี้โคดี้วิลเลียมที่มาเนาะอาชีตวอลเลสอันนี้เป็นสามร้อยห้าสิบนะอัฟเลนเซนกุนนะครับสองเจ็ดห้าสกายไลท์นะครับแอนตันวัตสันนี่ไม่ได้ run นะมาตูรินสองเก้าเก้าครับปึ๊บโอเคอีมิซี่อ่าร้อยห้าสิบเคสนะครับทับหกสิบห้าเนาะริปฮามิงตันนะ refractor นะครับผมคาเรลสแวร์เป็น negative นะมันยังชื่อ negative parallel ครับแซกเอ็ดดี้ครับทับห้าสิบ auto นะสีทองสวยๆเลยนะ next stop นะครับมีดิลันโชมา next stop เหมือนกันนะเป็นสีม่วงไม่ได้ run อ่าใบนี้ต้องคู่กันเลยนะอเล็กซานเดอร์ซาทับห้าสิบกับ เอส เอส พี นะครับผมเป็น Let's go นะอเล็กซานเดอร์ซานะครับอันนี้หกต่อหกสิบห้ากล่องจะมีสักหนึ่งใบนะครับผมยังไม่พอ เอส เอส พี อีกใบครับ Ultra Violet นะโจ เอล เอ็ม บี ครับเออสี่สิบกล่อง Hobby หกสิบห้า Delight นะเท่า Let's go เมื่อกี้เลยนะคือเบรกนี้เราได้มาสอง เอส เอส พี แบบงงๆ เปิดอย่างละกล่องเท่านั้นเองนะครับผมยินดีกับท่านที่ฮิตด้วยนะครับ